ที่สกลนครทางหลวง ได้นำเอา โมบาย เซอร์วิส คาร์ ครับเข้าไปอำนวยความสะดวกให้กับรถกระบะที่จอดเสียกีดขวางการจราจรอยู่บริเวณสี่แยกบ้านธาตุที่อำเภอเมืองสกลนครนะครับ รถคันนี้มีปัญหาปั๊มติ๊กครับที่ดูดน้ำมันเชื้อเพลิงเสียก็เลยทำให้มันไม่สามารถทำงานได้เครื่องยนต์ก็ดับไปนะครับให้การช่วยเหลือเป็นเวลากว่า 3 ชั่วโมงครับก็ซ่อมให้เรียบร้อยนะครับนายวิษณุแก้วอินครับชาวอุดรธานีขับรถคันนี้บอกว่ามีอาชีพขับรถไปส่งของกำลังจะไปส่งที่นครพนมครับอันนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วพอส่งเที่ยวนี้ปุ๊บเดี๋ยวจะกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวในวันสงกรานต์
ได้หยุดแล้ว ครับ
ปรากฏว่ายังไม่ถึงบ้านนะครับมันเสียกลางทางซะก่อนแต่โชคดีแล้วครับที่ได้รับความช่วยเหลือนะครับไม่ต้องค้างที่ต่างจังหวัดกลับไปค้างที่บ้านได้แล้วนะครับ
ครับ
ไปฟังเสียงกันดูครับ
ครับมาจากอุดรครับ
มารถส่งของใช่ไหมครับ
ส่งของ
รถเป็นไรครับ
ปั๊มติ๊กเสียครับน้ำมันมันไม่ไหล พอดีแผงแกไม่เห็นแกก็เลยมาจอดช่วยครับ ลำบากอยู่ครับที่พักก็ยังไม่มีก็ จริงๆแล้วมันต้องยกรถขึ้นแล้วมันต้องต่อถังน้ำมันก็ดีครับถ้ามีอย่างเงี้ย